สวัสดีครับ ผมอนันต์ Channel นะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนบอลสเปอร์ทุกคนด้วยนะครับผม คืนนี้ก่อนบอลจะเตะนะครับผม สเปอร์กับแมนซิตี้ นัดชิงคาราบาวคัพนะฮะ ถ้าคืนนี้สเปอร์ไม่ได้แชมป์ ผมจะเอาผมของผมนี่ มาเป็นประกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม <laughs> รอบรอบที่แล้วยัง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 ไม่ยาวเลยนะ รอบนี้จะเอาผมมาเป็นประกันอีกแล้วนะ ผมมั่นใจว่าคืนนี้สเปอร์ต้องได้แชมป์นะ ถ้าสเปอร์ไม่ได้แชมป์คืนนี้ เอาผมจะโกนหัวอีกให้ดูนะฮะ <laughs> อันนี้จริงจังนะ อันนี้จริงจัง อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะ อันนี้จริงจัง เดี๋ยวผมโกนหัวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าสเปอร์ไม่ได้แชมป์นะ แล้วก็ฝากเป็นฝากแฟนบอลสเปอร์ทุกคนนะฮะ คืนนี้อย่าพลาดนะครับผม ถ้าใครพลาดคืนนี้คือ พลาดอย่างแรงอะครับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะเรียกว่าจุดความหวังของของแฟนบอลสเปอร์ทุกคนเลยนะคืนนี้ อืม ไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะ คืนนี้แหละความหวังสูงสุดของ ของสเปอร์นะครับผม ของแฟนบอลสเปอร์ทุกคนนะ โดยรวมถึงผมด้วยนะครับผม ผมหวังอย่างยิ่งมากเลยกับบอลถ้วยถ้วยถ้วยนี้นะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผม ให้ให้ให้ผมด้วยนะฮะ อืม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ แล้วเรามาเชียร์กันคืนนี้นะฮะ เจอกันสี่ทุ่มครึ่งนะครับผม หน้าจอโทรทัศน์ บ๊ายบายฮะ